รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยม
ครับ พบกับเราสองคนนะครับในรายการ
ค่ะ รัชกับดุ๊ก
ออนทัวร์นะครับแล้วตอนนี้
ออนทัวร์ค่ะ
โอ้โห นี่ข้างหลังนี่นี่
ค่ะ
เห็นใบบัวดอกบัว
ดอกบัวไม่ใช่ ดอกบัว
อ่า ก็แสดงว่า
แสดง เราต้องอยู่ที่จังหวัด
ปทุม
ดอกบัว
ธานี
<chuckles> ปทุมธานีนะคะ
อ่า
เออ ได้ข่าวมาอาจารย์
อ่าฮะ
ว่ารายการเราเนี่ย
อ่าฮะ
จะถูกเปลี่ยนชื่อใช่ไหม
<laughs> จะถูกเปลี่ยนเหรอจะจะเปลี่ยนเองหรือเปล่า
เขาหมอดูเขาทักมานะ
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เป็นไรอ่ะ
รัฐกับดุ๊กพารวย
อ่ารัฐกระดุพารวย
เออ
ได้เปล่าอ่ะ
น่าจะได้นะเออ
น่าจะได้ต้องถามทางทางช่องห้านะ
เราต้องถาม นะพี่ๆนะคะ <chuckles> บอกเลยกลางรายการ
เปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนหน่อยเถอะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมาก
ทำไมอ่ะ
ก็อาจารย์พามาวิ่งซะจนหอบแล้วเนี่ย
ไหนเหรอ
คืออะไร อันนี้คืออะไร
นี่เหรอที่นี่คือนี่เขาเรียกว่าสวนทศมินทราภิรมย์
โอ้โห
เป็นสวนสุขภาพ นี่กว้างมากเลยนะ
ค่ะ กว้าง
กว้างมาก
แล้วนู่นล่ะอาจารย์ที่เห็นลิบๆๆๆตรงนู้น
ข้างหลังเขาบอกเลยเลยไปทางนู้นอีกนะ เลยไปทางนู้นก็จะเป็นสวนสัตว์ใหม่
ค่ะ สวนสัตว์ใหม่โอ้โห
ปทุมธานี ที่ย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตน่ะ
โอ
จะมาอยู่ที่นี่
้ อยู่ที่คลองหก
ใช่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปอ่าวัดไปเที่ยววัดอีกหนึ่งวัด
อืม
นะ
ใช่ค่ะ
ที่อ่าเขามีพุทธคยาจำลอง
พุทธคยา ใช่ค่ะ
อ่า มาจากประเทศอินเดียเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็นัดท่านเจ้าอาวาสไว้ด้วย
จะไปขอพรท่านด้วย
นะ
แล้วก็จะไปพูดถึงนั่นแหละ นะ โอเคค่ะ
ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า
ไปไปเลยดีกว่า อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยไปครับ
ค่ะ เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย นี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดปัญญานันทารามนะครับนมัสการครับท่านเจ้าอาวาสครับ
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพร
พระอาจารย์ค่ะ
ครับผม รบกวนท่านเล่าประวัติของวัดปัญญานันทารามหน่อยครับ
ค่ะ
ขอเจริญพรสำหรับวัดปัญญานันทารามก็เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ
อ๋อ
ท่านสร้างขึ้นในยุคแรกจะรู้จักวัดปัญญานันทารามในด้านการเผยแผ่ธรรมเมื่อมีการสร้างสังเวชนียสถานก็คนก็มาท่องเที่ยวกัน
ครับ
แต่เราก็มุ่งหวังว่าอย่ามาเที่ยวเพื่อความเพลินความสนุกอย่างเดียว
ครับ
ก็เลยจัด โปรแกรมเรียกว่าเที่ยวให้ถึงธรรม
อื
เที่ยวให้ถึงธรรม
ที่วัด
ม
ครับ
เที่ยวให้ถึงธรรม
ค่ะ
ครับ
ที่วัดปัญญาณธาราม
ค่ะ
โดยมีการนำชมสังเวชนียสถานให้
อืม
อืม
ความรู้พุทธประวัติ
ครับ
ปริศนาธรรม มีเรื่องของศูนย์พุทธศิลป์สามมิตินานาชาติ และอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่อง นบพระเก้า นบพระเก้าก็คือไหว้พระวัดเดียววันเดียวเก้าองค์เป็นมงคลชีวิต
อ๋อ ครับ
นะ
ก็พูดถึงเรื่องของเมื่อกี้เรื่องของการเอ่อเผยแผ่ธรรมเป็นการอบรม
จ้ะ
นะครับ มันมีเอ่อคอร์สอะไรบ้างครับ
ก็ จัดขึ้นตาม ปรัชญาของการสร้างวัดว่าสร้างพระสร้างคนสร้าง
ครับ
ค่ะ
เยาวชนของชาติ
ครับ
สร้างศาสนทายาท
ค่ะ อ
ให้มีชีวิตถูกืต้อง
อืม
ม
ตามพระธรรมวินัยไม่ตกเป็นทาสของวัตถุจนเกินไป
ครับ
อืม
เอาว่าด้วยเรื่องของภิกษุก็มีการอุปสมบทพระหมู่
ครับ
ในแต่ละเดือนก็มีบวชเดือนละครั้ง บวชอย่างต่ำสิบห้าวัน เกิน
อืม
อ๋อ
ได้แต่ห้ามต่ำกว่าสิบห้าวัน
อื ม
ครับ
อื
ก่อนบวชก็ต้องมาทดลองปฏิบัติธรรมเข้าคอร์สเนกขัมมะอย่างนี้
ม
ครับ
ก่อนท่องได้
ครับ
หลังจากนั้นอุบาสกก็อย่างประชาชนทั่วไปก็มีเนกขัมมะอย่างนี้ปฏิบัติ
ครับ ครับ
อืม
ธรรมทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อืม
ห้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเดือนละครั้ง
อ๋อ จะมีคอร์สสามวันกับคอร์สห้าวันนะครับถ้าถ้าเป็นสามวันนี่คือทุกสัปดาห์
กับห้าวัน สามวันเนี่ยทุกสัปดาห์ จะ
แต่ถ้าเป็นห้าวันเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง
เดือนละครั้ง
อ๋อ
ก็ตามตารางที่ท่านกำหนด
ครับ
ขึ้นอยู่กับความสะดวกของพระวิปัสสนาจารย์ที่สอนด้วย
อื ม
ส่วน กลุ่มเฉพาะก็เรียกเข้าค่ายคุณธรรม
ครับ
ของพนักงานข้าราชการอะไรเนี้ยเด็กๆนักเรียนก็มีค่ายพุทธบุตรพุทธธรรม
อ
ครับ
ื
ก็
ม
แล้วก็มีการ บวช แม่ชีของด้วยแต่แม่ชีโกนหัว
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็มีข้อกำหนดว่าหนึ่งเดือนอย่างน้อยอีกถ้าจะโกนหัวต้องบวชสักเดือนหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ถึงก็คือก็ปฏิบัติเนกขัมมะไป
ครับผม
ค่ะ
ก็เจริญพร
ครับ แล้วในการบวชเนกขัมมะนี่เราเอ่อมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับ
เนกขัมมะสามวันนี่ ไม่มีค่าใช้จ่าย
อื
แต่ก็
ม
เปิดโอกาสให้ได้ทำบุญ
แล้วแต่
ก็แล้ว
ค่ะ
ศรัทธาครับแล้วแต่กำลังครับ
แต่จะทำบุญศรัทธา อ่าอันวัดไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเขาถามเราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่
ค่ะ
ครับ
ทำบุญได้
ครับ
ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา
แล้วส่วนห้าวันล่ะครับ
ห้าวันก็ไม่ได้เรียกเก็บเหมือนกัน
เหมือนกันอ๋อ
เรื่องเนกขัมมะปฏิบัติธรรมโดยตรงเนี่ยไม่ได้เรียกเก็บ ส่วนค่ายต่างๆก็ จะเก็บค่าอาหารเป็นหลัก
อืม
ค่าอาหารก็จะมีราคาของเขาเพราะว่าต้องไปซื้อหามา
ครับ
ทำใช้สอยส่วนการ วิทยากรหรือจะบำรุงวัดเราไม่มีราคา
ครับแล้วแต่ศรัทธานะครับครับ
ไม่มีค่าหัวก็ได้คือแล้วแต่เขาจะทำมีก็ทำไม่มีก็แล้วไป
ครับ
แต่อย่างน้อยอาหารนี่ก็ควร
ค่ะ
อ่าต้องช่วยหน่อยครับผม
ก็ต้องช่วยวัดเหมือนกันเพราะว่าต้องต้องไปซื้อจัดหามา
อืม
จ้ะ
ส่วนกิจกรรมมีอะไรบ้างอะครับ
อืม
กิจกรรมก็ ก็มีการไหว้พระสวดมนต์
ครับ
มีการภาวนา
ครับ
ซึ่งต้องมีทุกค่ายต้องจัดไว้ส่วนเวลาจะมากหรือน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งจะเดินนั่ง ก็ตามเดินจงกรมนั่งสมาธิ
ครับ มีฝึกเดินจงกรม
อ่า
อืม
ด้วย
อ่าก็ต้องมีให้จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เวลา
ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นการฟังธรรม
ครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งประเภทเปิดก็คือ กว้างๆหรือเขา request หัวข้อมาว่าอยากฟังเรื่องนี้ก็ได้ที่ระบุมาก็ตาม
อ๋อครับ
หลังจากนั้นก็จะแบ่งกลุ่มซึ่งก็ขาดไม่ได้ถือเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
อื
แบ่งกลุ่มนำชมวัด
ม
ตอนที่ผมผมเคยมาบวชที่ที่วัดนี้นะครับคือเนกขัมมะ
ใช่
สามวันสองคืนมีกิจกรรมโยคะมีอาราบิกมีอะไร
อ๋อก็มีจะเป็นวันเสาร์
อ
อ่า
โยคะเนี่ยก็คือ
ื ม
หลังจากภาวนาแล้วบ่ายสามครึ่งเป็นต้นไปถึงบ่ายห้าโมง
อ่าครับ
อื
ก็จะเป็นช่วง
กันเบื่อ
ม
โยคะ
ใช่อ๋
กันเบื่อนะ
ก็ อ่าก็คลายเครียดบ้างหรือลด
อค่ะ
ครับ
การปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็มีส่วน
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมให้ด้วย
ช่วยให้คนได้ ได้มีกิจกรรมเพิ่มเติมไป
นะครับ อ่า
ปฏิบัติเคร่งมากไหมพระอาจารย์ที่นี่
ตีสี่ครึ่งปลุกแล้วนะ
<chuckles> แล้วก็สวด
เสียงตามสายมาแล้ว
ก็ ก็ไม่ถึงกับเคร่งนะคือก็ถือปกติ
ค่ะ
<laughs> ปกติ
<laughs> เป็นเรื่องที่
ปกติเหรอคะ
พึงเป็นอย่างนั้นอ่าจะ
สี่ ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่ง
แล้วก็ทำวัดทำวัด
ติ้งหน่องมาแล้ว
น่าจะ
แล้วก็
ตีสี่นี่ก็ปลุกตีสี่
เออ
ค่ะ
ครึ่งก็ทำวัดเช้า
ปลุกเสียงตามสายเลย
ค่ะ
เราคิดเราถ้าถามเราเราก็บอกไม่เคร่งก็เป็น
ครับ
ค่ะ
เรื่อง
เป็นเรื่องปกติของของของ
ปกติที่ควรปกติ
คือไป อินเดียมาหลายรอบแล้ว
ก็เจริญพร
แต่พอพุทธคยา
พุทธคยาใช่ไหม
แต่พอมาถึงตรงนี้ก็เหมือนกับไปมาพระพุทธคยาอีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่า
จะก็ไปจำลองมา
นะคะก็คือเราเรียนจำลองมาใช่ไหมคะ
ตรงนี้ก็ที่ทำเนี่ย
ค่ะ
มี วัตถุประสงค์สามประการ
อ่า
ค่ะ
ตอนนั้นก็ หนึ่งก็เป็นพุทธบูชา
ครับ
ประการที่สองก็ปีที่สร้างเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
เป็นปีที่ปทุมธานีครบ สองร้อยปี
อืม
อ๋อครับผม
ปทุมธานีด้วย แล้วก็เป็นโอกาสที่สมัยนั้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะคือสมเด็จพระเทพสมัยนั้นหกสิบพรรษา
ครับ อ๋
ค่ะ
ก็ได้เห็นเป็น
อ
โอกาสบรรจบครบทั้งสามการ
ครับ
ก็เลย
ค่ะ
มีการสร้าง
สร้างขึ้น
อ๋อ
อุทยานสังเวชนียสถานจำลองวัดปัญญานันทารามขึ้น
แล้วก็มีเห็นเวลาเข้ามาก็จะมีดวงตาที่แบบ
อ๋อจ้ะ
อันนั้นที่ไหนคะพระอาจารย์
ตรงตรงนั้นเป็น
มีความหมายอะไรครับ
ที่อินเดียค่ะ
สำนักงาน ที่วัดเนี่ย
ค่ะ
เราสร้างวัดด้วย แนวคิดสองอย่าง เรื่องถ้าเป็นเรื่องวัตถุเนี่ย ก็คือคือสามปอหลักการสร้างวัด
ค่ะ
ประหยัดสุด
ค่ะ
ประโยชน์สูงและก็ปริศนาศิลปธรรม
อืม
อ๋
หมายความว่าทำอะไรให้ประหยัดแต่เกิดประโยชน์
ครับ
เหมือนหินโค้งอย่างนี้ลาน
ครับ
ค่ะ
ทราย
ครับ
ก็ลงทุนไม่มากลงทุน
ค่ะ
ครับ
น้อยแต่ว่าได้ประโยชน์สูง
แต่ใช้ประโยชน์เยอะครับ
อ
อืม
ืม
และที่สำคัญปริศนาธรรมเนี่ยมันอย่างสำนักงานที่เห็นรูปดวงตาเป็นสำนักงานใหม่ ก็เหมือนกับว่าคนมาวัดนี่
อืม
มาอย่างไรก็ตามแต่ว่ากลับออกไปเนี่ยควรได้ดวงตา อย่าบอกเปิดหูเปิดตาก็ได้ได้ดวงตาเห็นธรรมได้สัมมาทิฏฐิ
อ๋อที่เห็นธรรมอืม อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เห็นความจริง
แล้วก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เสาอโศก
อ๋อ
แต่ว่าจากเสาอโศกที่แบบกลายเป็นช้างอยู่ข้างบน
อืม
อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเสาอโศกประสูติ
มีความหมาย อ๋อ
คือ
ค่ะ
ที่อินเดียเนี่ยก็ ดั้งเดิมเนี่ยควรมีช้าง
ค่ะ
เพียงแต่ว่า มันหักไปแล้ว
อ๋อมี
มันเหลือแต่
อ๋
ช้างด้วย
เสา
อ
ก็เลยเหลือแต่เสาครึ่งท่อนสถานที่ประสูติเนี่ย นั้นเราเมื่อเราจะจำลองทำมาใหม่ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้
ค่ะ
สมบูรณ์
ถูกต้องสมบูรณ์ตั้งแต่แรก
ครับอืม แล้วส่วนภาพสามมิตินี้มีปริศนาธรรมอะไรบ้างไหมครับ
ก็สามมิติก็มีอยู่เป็นสามห้องอ่ะนะ
ครับ
ค่ะ
ดูเป็นสามวง วงแรกเนี่ยเรียกวงศรัทธารอบนอกสุด ศรัทธาก็จะนำพุทธสถานของประเทศที่นับถือพุทธศาสนา
อืม
มาวาดไว้เพื่อให้รู้จักว่าอ๋อนี่ประเทศนี้นับถือพุทธมีพุทธสถานชื่อนี้อันชั้นที่
ค่ะ
อืม
สองเนี่ยก็คืออริยสัจสี่ อาศัยความเชื่อเพื่อนำไปสู่ความรู้
ปัญญาอืม
ปัญญา
ครับ
ค่ะ
อ้าวจากปัญญาอีกก็ ชั้นที่สามคือวิมุตติ วิมุตติก็แปลหลุดพ้นคือแม้กระทั่งปัญญาเองก็เป็นสิ่งที่ต้อง
อ๋อ
ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ คือมันดีแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าไม่ควรประมาทไม่ควร
อ
อืม
ยึดมั่นืถือมั่น
ม
โอ้
อันต้องลงเชื่อเพื่อ
สุดท้าย ค่ะ
ครับ
รู้เพื่อละไม่ใช่เชื่อเพื่อ
ค่ะ
จับมัดยึดติดจนกลายเป็นงมงายเนี่ยกลายเป็น
ครับ ไก่จำเป็นต้องพิสูจน์ต้องอะไรอย่างงี้
เป็นอันตรายสิ
พิสูจน์ค่ะ
อืม
ที่อาศัยความเชื่อเพื่อไปสู่ปัญญา
ครับ
ค่ะ
เราเชื่อศรัทธาครูบาอาจารย์ท่านนี้ก็ให้เราได้พัฒนาตนไปต่อ
อืม ครับครับ
ไม่ใช่ติดอยู่กับสิ่งนั้นจ้ะ
ค่ะ
อืม ก็มาจากศรัทธา
สาธุ
ปัญญาแล้วก็หลุดพ้น
ปัญญาวิมุตติ อ่า
ใช่
นะ
วิมุตติ
ค่ะ
ครับโอเค
ถูกต้อง
ค่ะสุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้
อยากจะให้คติธรรม
ให้ท่านเจ้าอาวาสครับ ฝาก
กับ กับท่านผู้ชมนิดนึงในยุคสมัยของพระพุทธศาสนาในช่วงนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมหน่อยครับ ครับ
นะก็เจริญพร
แล้วก็ให้พรด้วยค่ะ
กับพระศาสนาเมื่อเรามีความรู้สึกว่า ภิกษุบริษัทท่านอ่อนแอเต็มทีแล้ว เราผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาซึ่งมีความสำคัญเท่ากันแต่หน้าที่ต่างกันก็ต้อง
ครับ
ฟื้นกำลังขึ้นมาช่วย
ครับ
ทีนี้แหละทำอย่างไร ประการแรกเนี่ยต้องเข้าใจว่าศาสนาเสื่อมเจริญเพราะพุทธบริษัทสี่อย่าไปฝากไว้กับพระ ญาติโยมบางทีคิดว่า เป็นเพราะพระอย่างเดียว เราชาวบ้านทำบุญทำทานพอแล้ว ไม่ ก็ต้องมีหน้าที่ศึกษาปฏิบัติให้เรียนรู้ให้เข้าใจเช่นเดียวกัน ทีนี้ในกรณีที่ มี ภิกษุท่านเสียหายย่ำแย่ ผู้ที่ไม่ได้พัฒนาจิต ทุกวันนี้ก็อาจจะพูด mindset ไม่ดี
ครับ
โอ้ แย่จริงมารศาสนา เลิกแล้วฉันไม่ศรัทธาแล้ว เลิกทำบุญแล้ว ดูสิ เขาคนนั้นก็แย่ไปคนหนึ่งแล้ว เรากลับไปแย่ตาม เอาคนไม่ดีมาเป็นบรรทัดฐานที่ตั้ง แต่ถ้าคนที่พัฒนาจิตหรือมีศรัทธาที่ตั้งมั่น เออ น่าเสียดายนะ ท่านก็บวชมานาน คิดว่าจะพึ่งพาอะไรได้บ้าง ได้รู้ดีอะไรมาบอกสอนเราบ้าง พึ่งไม่ได้เลย เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ผิด อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นั้นต่อไปนี้เราก็จะพึ่งตนให้มากขึ้น
อืม
เออ ท่านไม่นำสวดมนต์ เราก็สวดเองได้
ครับ
ค่ะ
เออ ท่านไม่เทศไม่สอนในทุกวันนี้มีความสะดวก
อืม
เมื่อก่อนหนังสือมันหายาก ทุกวันนี้เทคโนโลยีการพิมพ์ก็ก้าวหน้า อีบุ๊กอีพับ
ครับ ครับ
เรื่องของ
ค่ะ
โซเชียล เราก็ใช้เป็นประโยชน์นี่ถ้าคิดอย่างเนี้ย
ครับ ครับ
กลายเป็นว่าเราก็ไม่สูญเสียศรัทธา ไม่สูญเสียความดี พร้อมที่จะก้าวไป
อืม ครับ
ไม่ตัดโอกาสตนเอง
อืมสาธุครับ
สาธุค่ะ
อืม
แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไป
แน่นอนนะครับมาแล้วก็ต้องมากินเนาะมาปทุมก็ต้องมาหาปลากินใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าต้องมาหาปลากินแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านครัวจิตรานะครับอยู่กั้บพี่สุนทรนะครับ
โอ พี่สุนทร
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สุนทรสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีทีมงานด้วยค
ครับ
ะ
รับ
สวัสดีครับ
เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมี แล้วไหนชื่อว่าจิตตา
โอ้ จิตรา
กลายเป็นพี่สุนทร
ต้องเป็นเป็นใคร
เป็นชื่อแฟนครับ
นะ
อ๋อเป็นชื่อแฟนโอ้ หล่อๆอย่างนี้มีแฟนแล้วนะเออ
แล้วแล้วแฟนไม่มาเลยฮะ
แฟนจะดูอยู่อีกร้านมีร้านครัวจิตราที่ห้วยขวางครับ
โอ้โห
อ๋อมีใน
ครับ
มีหลายสาขา
กรุงเทพด้วยแล้ว
มี
เลย
ก็มีที่ปทุมด้วย
ครับ ครับผม
อ๋ออันไหนสาขาแรกพี่
ห้วยขวางครับในกรุงเทพครับผม
ที่ห้วยขวาง อ๋อ
โอ้เป็นคน
อันนั้นเปิดมา
ทำ
กรุงเทพ
ประมาณ ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแสดงว่ารวยจากทางโน้นมาก็เลยมาตรงนี้
<laughs>
เป็นคนกทมนี่เองห้วยขวาง
ครับ
อื
โอ้โหจิตตาห้วยขวางนะคะ
ม
ครับ
ครับผม
ถ้าใครอยากจะไป
แต่ธรรมดาเป็นคนอ่า
อ่า
ผมเป็นคนชุมพรคุณ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แฟนเป็นคนสงขลาครับคนใต้
อ๋
ครับ
ครับผม
อืม
อค่ะ
อันนี้ก็คือสาขาที่ปทุมธานี
ครับผม
นะอยู่ location ตรงไหนนะครับตรงนี้
คลองห้าคลองหลวงปทุมธานีครับ
คลองห้าคลองหลวงปทุมธานีนะต้นไม้สวยมากเลยบรรยากาศดีมาก
เป็นไม้ ล้อมมาแบบต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
อืม
ครับผม
อืม แล้วติดน้ำด้วย
ครับผม
ติดเข้ามาเดินผ่านมาตรงเนี้ยมีดนตรี
ทำไม อ่
อืม
ดนตรีสด
าของชอบชอบด้วยแล้วเพลงยุคเก้าศูนย์หมดเลย
อ่า อ่า
แขกผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุคเก้าสิบนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
อ่า โอเคเรามาเข้าเรื่องอาหารกันเลยดีกว่าว่าวันนี้พี่สุนทรมีอะไรมันแนะนำนะครับ
ดีจัง ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาเมนูแรกเลยเป็นอะไรดีครับ
ก็ เมนูแรกก็ปลากระพง
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ปลากระพงนึ่งมะนาวอ่ะก็เป็นปลากระพงสดๆเลยใช่ไหมครับอืม
นึ่งมะนาวครับ ครับผมครับผม
มีต่อไปค่ะ
ท่าทางจะรสจัดนะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ใช้ได้อยู่ครับ
นะครับ โอเคต่อไปครับเป็น
อันที่สองเป็นสลัดกุ้งผลไม้กระทงเผือกครับ
โอ้โห
สลัดกุ้งผลไม้กระทงเผือกอ๋อแสดงว่ากินได้ทั้งกระทงเลย
ครับผม กินได้ครับกระทงนี่ใช้เผือกทอดเป็นกระทงสำหรับ
นะครับ
ค่ะ
เป็นภาชนะครับแต่มันกรอบสามารถกินได้เลยครับ
อ่า ครับ อันนี้เด็กๆจะชอบนะเพราะ
อ๋
ครับผมส่วนมากเป็น
รสชาติจะอืม
อ
สุภาพสตรีกับเด็กครับจะ
อ่า
เย็นเย็นอย่างนี้ด้วยเนาะกลัวแบบ
สั่ง ครับผม
ใช่ไหมกลัวอ้วน
ใช่ ใช่พวก healthy หน่อยก็จะกินแบบเป็นกุ้งทอด
เนี่ยอย่างอย่างรัฐชอบกินเนี่ยแต่ไม่ทันอาจารย์ดุ๊กสักทีเลย
สลัด
<laughs> นะคะ
โดนแย่งหมดเดี๋ยวเหลือกระทงไว้ให้
ได้กินแต่กระทงตลอดเลย
กระทงเผือกอ้าวเมนูต่อไปครับ
นะคะต่อค่ะ
แกงส้มใต้ครับแกงส้มใต้ปลากระพง้
แกงส้มใต
วันนี้เราต้อง
แกงส้มผมจะมีสองอย่างแกงส้มภาคกลางก็พวกแกงส้มชะอมทอดอะไรพวกนี้กุ้ง
อ๋
ครับ
กุ้งสดชะอมทอดครับอันนี้ใช้ปลากระพง
อ
ปลากระพงเนาะ
ครับแต่ปลาเรามีให้เลือกหลายชนิดครับปลาคังปลากระพงปลาช่อนได้หมดครับ
อ๋อเลือกได้ด้วย อ๋อ น้ำข้นมากเลยเนี่ย
ใช
ครับ
ต้องแซ่บมากเลยนะแล้วช่ำรสชาติใต้เลยไหมพี่
่
ครับอันนี้แบบใต้เลยครับ
อื
เหรอโอ้โ
ครับผม
ม
หแล้วนี่ล่ะคะ
ครับผม อ้าวมานี่
อันนี้ต้มยำปลาปลาช่อนครับจะเป็น signature ร้านตอนนี้ครับ
โอ
อ๋อต้มป่าปลาช่อน
้
ครับ
นะครับโอ้ผักเยอะพริกเยอะอ๋อนี่ไงปลาเจอเลย
เรา เราจะใช้ปลาช่อนตัวต่อตัวเลยครับปลาช่อนนา
โอ
หม้อหนึ่ง้ก็คือหนึ่งตัวเลยคือเราไม่ได้ทำไว้ก่อนพอสั่งก็แขกสั่งก็ทำตอนนั้นนะครับ
หนึ่งหม้อคือหนึ่งตัวเลย
ครับผม
นี่ล่ะเนี่ย
อัน
ของ
อันนี้อะไร
นี้ชูชีปลาหมอครับ
ชอบเลยอะค่ะ
ชูชีปลาหมอ
หมอครับผม
ทำไมตัวใหญ่จัง
ปลาหมอเนี่ยจะเป็นปลาหมอพันธุ์ชุมพรครับจะเป็นตัวใหญ่ครับถ้าเป็นปลาหมอธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กๆมันจะ
เป็น ค่ะ
ค่ะ
ก้างมันจะเยอะเราก็เลย
อืม
ค่ะ
ใช้ปลาหมอพันธุ์
อ๋อปลาหมอชุมพรพันนี้
ครับ
อืมอันนี้ปลาหมอทะเลไหมพี่
ไม่ใช่ครับปลาหมอน้ำจืดครับ
เป็นหมอน้ำจืดอ๋อหมอ
น้ำจืด
ครับผม
น้ำจืดแต่มาจากชุมพร
ค่ะ
ครับ
โอเคโอเคเมนูนี้ครับ
ค่ะ
ไก่ทอดเกลือครับ
เป็นไก่บ้านไหม
ไม่ใช่ครับ เอ่อเป็นไก่เขาสวนกวางครับของเราจะใช้ทอดแห้งเพราะฉะนั้นไก่จะต้องนุ่มครับ
อ๋อแสดงว่ากรอบนอกนุ่มในแน่
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เลยอันนี้เนาะ แล้วทานกับน้ำจิ้มอะไรครับอันนี้
น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มไก่ครับครับผม
นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มไก่
ครับผม
มีน้ำจิ้มให้เลือกสองอย่างนะครับ
ครับผม
โอเคเมนูต่อไปครับเป็น
เป็นกุ้งชาววังครับ
เป็นยังไงพี่
อันนี้มายังไงคะ
ก็ก็ใส่พวกซอสพวกนมอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแต่ว่า
อ๋อจะทำน้ำราดนี่ที่
ครับผม
ใช
จะเป็นสูตรขอ่งเราเอง
ทำน้ำราด ครับผม
เป็นสูตรที่ร้านเลยเหรอคะ
ครับผม
น้ำข้นมากเลยเนี่ย
อ่า
ครับ
ท่าทางน่ากินมากเลย
อืมลองลองชิมดูได้ครับ
เนาะ กุ้งชาววังนะคะ
คลุกข้าวได้เลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับ เด็กๆ
ชูชี
อ่า
นี่คลุกข้าว
ชาววัง
อืม
อร่อยครับ
ครับผมอันนี้แหละครับ
อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ครับผม
สดไหมปลาหมึกเนี่ย
สดครับ
อาหารทะเลนี่สดทุกวันเลย
ครับผม
โอ
นะครับ
้
โอเคมาอันนี้ต้องเป็นปลาดุก
อันนู้นน่าทานแน
อัน
แน่ๆเล่ย
ปลาดุกฟูผัดพริกขิงครับ
อ๋
ปลาดุก
รสชาติจะ
ฟูผัดพริกขิงไข่
อ
ครับครับผม
เค็ม นะครับอ่าก็จะมีแค่
มันก็จะ รสแซ่บๆไว้กินแกล้มกินอะไรแกล้มเบียร์
อ๋อ อ๋อ แต่ผมมาชอบจริงๆชอบกินกับข้าวคลุก
ครับ
ปลาดุก
ข้าวอร่อย
ก็ได้อยู่ครับ
ปลาดุกนาด้วย
อืม อื
ครับ
ม
นะคะโอ้ดู
อืม
นะครับน่าทานน่าทาน
น่าทานมากเลยน่าทาน
อืม
จริงๆอ่ะ
อ่า
อืมอันนี้เนื้อผัดหน่อไม้ดองครับ
เนื้อผัดหน่อไม้
หน่อไม้ครับ
อ๋
ดองอืม
ครับ
อ
ถ้าคนไม่กินเนื้อสามารถสั่งเป็นหมูได้ไหม
สั่งเป็นได้ครับได้ครับก็เหมือนกันครับได้
อืมเป็นไก่ก็ได้หมด
อ๋
หมด
อืม
ครับผม
อ
มาอันนี้ครับ
อันนี้ปลากระพงสองใจครับ
เป็นปลากระพงสองใจ
เป็นปลากระพงแล้วก็ซีกหนึ่งเป็นคล้ายยำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้
อ่ะ เป็นยำ
อ๋อเป็นยำ
ยครับ
สมุนไพร
ครับ
สมุนไพร
อ่า
อีกซีกหนึ่งก็เป็นแบบ
อีกซีกหนึ่งเป็นราด ราดซอส
ทอดราดซอส
ทอดโอ้โ
ใช่ครับ
อืม
หเหมือนกับสเต็ก
ครับ ใช่ครับ
อ
คล้ายๆอาจา
คล้ายๆ
ื
รย์
ครับ
ม
ครับผม
เนี่ยอันนี้เหมือนกับของไทยอันนี้ของฝรั่งเออก็เลย
อ่า ของไทยอ่ามีสองรสชาติไงถึงสองใจและอันนี้ล่ะเห็นบอกว่าเป็น
ใช่อืม
อันนี้
signature ของที่ร้านเลย
ปลา ปลาดุกร้าที่ผมทำขึ้นมามันเป็นปลาดุกร้าไม่เหมือนปลาร้าทางอีสานนะ
ปลาดุกร้า
ค่ะ
ครับ
มัน
ปลาดุก
มัน
ล้า
ร้าครัวจิตราผมผมทำไว้สำหรับขายเป็นของฝากจากที่ร้านแต่ผมทอดขึ้นมาให้ว่า
ต่างยังไงพี่ อ๋อ ไหนขอดูหน่อยครับ
ปลาดุกล้
อ๋อมีขายเป็นแพ็คอ
ชื่อ
า
ย่างนี้นะครับ
ใช่ชื่อชื่อปลาดุกร้าครัวจิตราเลยครับคือชื่อครัวเลย
มันขี้เกียจว่ายมันขี้เกียจว่ายน้ำมันก็เลย
เนี่ย
มันเลยลา
ล้า <laughs> มันเลยเหนื่อยล้า
หรือว่ามันว่ายเยอะจนมันลา
มันว่ายเยอะ
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
เออ
นี่ปลาดุกล้า
นี่นี่ทำเองเลยของครัวจิตรานี่เลย
อ่า
สูตรนครศรีธรรมราชนะครับมันจะปลาดุกพวกนี้จะดังอยู่ที่พัทลุงกับนครศรีธรรมราชครับ
ครับ
ราคา
ความแตกต่างมันเป็นยังไงพี่มันอร่อยตรงไหนกับถ้าเทียบกับปลาเอ่อปลาร้าที่อื่นเนี้ย
ครับผม อืม มันรสชาติมันไม่เหมือนกันนะเราหมักให้มันคล้ายกับปลาอินทรีเค็มอ่ะ
อ๋
มันจะไปทางนั้นแต่
เออ
อเนื้อมันจะเป็นแบบนั้น
มัน เนื้อมันละเอียดกว่าผมว่ามันอร่อยกว่า
อร่อยใช่ไหมอ่าต้องต้องมาชิมต้องมาชิมแล้วขายเป็นแพ็คอย่าง
อร่อยกว่ามันมันกว่า ขายเป็นแพ็ค
<laughs> เพชรครับ
นี้ ราคาเท่าไหร่อันนี้
อ่าผมขายปลีกอยู่ร้อยหนึ่งครับบาท
สามตัวร้อย
อืม
ครับ
โหถูกเลยเนาะ
อืม สามสิบบาทเนี่ยเราก็มาถึงก็แค่ทอดลงไปเอาไปทอด
อืม
ใช่
ใช่ครับส่วนมากเขาจะซื้อกลับไปทอดที่บ้านครับ
เฉยๆครับผมนี่ก็เป็นอาหารที่แนะนำเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของที่ทางร้านบ้างทางร้านนี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงครับสิบเอ็ดโมงเช้า
ถึง
ถึงห้าทุ่ม
อ่า สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้า
สิบเอ็ดห้าทุ่ม
ห้า
ทุ่ม
ห้าทุ่มครับ
ทุ่ม
นะครับ
ครัวจะปิดสี่ทุ่มครับ
ครัวปิดสี่ทุ่มนะครับ
ครับแต่คนนั่งได้ถึงห้าทุ่ม
อ่าเปิดทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะ
ไม่มีวันหยุดครับ
อ่า แล้วร้านนี่ location ปักหมุดได้เลยไหมพี่
ปักหมุดได้เลยครับแต่ว่า
search เข้าไปคำว่าอะไร
ครัวจิตราการ์เด้นเฮาส์ครับหรือครัวจิตราคลองห้าครับ
ก็
วิ่งเส้นคลองห้ามาเลียบถนนอ่า
ใช่ใช่ครับเรียบถนนคลองห้าคลองหลวงเนี่ยครับจะอยู่ตรงข้ามตชดภาคหนึ่งเลยครับ
ครับ ถามพี่สุนทรละว่า
ค่ะ
มีโปรโมชั่นให้กับผู้ชมรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์อะไรบ้างครับ
ก็ลด อาหาร สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์
สิ้นเดือน
ครับผม
เฉพาะอาหารหิวเมื่อไหร่ก็มาเลย
มากับ มาจากรายการรัชกับดุ๊กออน
รัชกับดุ๊กออนทัวร์
แจ้งเลยครับ
ทัวร์นะ
นะครับอ่า
แจ้งเลยครับ
คะ ค่ะค่ะ
นะครับ ทาง พี เอ็น เค ล่ะครับ วันนี้แจกอะไรครับ
พี เอ็น เค ก็มีกาแฟ
มีอะไร ไหน
นะคะที่จะ
ไหน ไหน
นี่เลยกาแฟคาวตองของ
อ้าว มาโชว์เขาหน่อย
พี เอ็น เค นะคะก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรนะคะ
อ่า ครับ
เพื่อสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะคะยิ่งตอนนี้ยิ่งโควิดเนาะก็ทานได้นะคะ
อ่า ทานได้นะครับ หนึ่งรางวัล
หนึ่งรางวัลนะคะ
แล้วอีก
แต่ว่าก็ให้อีกหนึ่งรางวัลนะคะก็เป็นการโนดดิ้งค่ะให้กับพี่น้องนะคะ
ครับเป็น กาโน่ดริงนะครับ
แต่ตอนนี้เรามีให้กับพี่เขาสองกล่องด้วยกันเลย
อ่า
ทางบริษัทฝากให้นะคะ
ครับผม อ่าให้กับพี่สุนทรครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่สุนทรนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับผม อ่า ครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนผมก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับรุ่นแตกลายงายังไม่หมด
ยังไม่หมด
วัตถุมงคลที่นะ
นะ
ทางรายการมอบให้นะครับ อีกสามรางวัลนะครับ
ค่ะ
คำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า
ค่ะ
วันนี้ที่เราพามาทานอาหารอร่อยๆ ตรงนี้ครัวจิตราเนี่ย
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่คลองหลวงคลองอะไรครับ
คือแม่นมากเลยเพราะว่า
ครับข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเนาะแม่นมากเลยเพราะว่ารัฐอะ
ครับ อืม อือฮึ
ไปเที่ยววัดมา
อ่าฮะ
วัดเมื่อสักครู่นี้อยู่คลองหก
อ่า คลองอะไร คลองหก
ใช่ร้านอาหารนี้ก็ต้องอยู่คลองหกค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ หากินใกล้ๆเนี่ยนะอ๋อ
ใช่เพราะอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะคะ
โอเค ข้อสองล่ะครับพี่
ก็อยู่คลองห้าครับเพราะว่า
ผมเป็นเจ้าของ
ครัวจิตราผมเป็นเจ้าของร้านผมต้อง
ผมเป็นเจ้าของ
เอาละครับ จะเชื่อ จะเชื่อเจ้าของรายการหรือจะเชื่อเจ้าของร้านดี ใครรู้คำตอบ รีบตอบมาทาง Facebook ของรัชกระดุกออนทัวร์นะครับ
ตายแล้วนะ ค่ะ
หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หรือจะโทรมาก็ได้
ค่ะ
ตอบถูกรับรางวัลไปเลย แต่อย่าลืมนะครับ มีโปรโมชั่นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่า ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ต้องขอบคุณ
ค่
ครับสวัสดี
พี่สุนทรมากนะ
ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สุนทรมากนะครับ
ขอบคุณทางรายการมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผม โอเคครับ วันนี้เราสามคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ